หลักสากลสาม
อ
อืม
สากลืคือมันเป็นสากลเนี่ย
ม ครับ
ในโลกนี้ไม่ว่าจะเดินไปตรงจุดไหนของโลกใบนี้จะเหมือนกันทั้งหมด
อืม
เนาะ
อืม
สากล
หลักสากลจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วแปลว่าการที่จะเกิดความสามัคคีในสังคมเนี่ย มันเป็นสากลจริงๆนึกออกไหมแปลว่าถ้าใช้ข้อธรรมข้อนี้ไปอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยมันจะเกิดความสามัคคี
อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นนะหนึ่งก็คือมีเมตตาเป็นสากล
อืม
เรามีเมตตาเป็นสากล
มันก็เป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีนะ
ได้ไหม อ่า อ่า
อืม
ใช่ไหมเป็นไปได้ไหม
อ่า
ก็อย่างเช่น เรามีความรักมีความปรารถนาดีให้แก่กันเป็นเรื่องที่ดีถูกไหม
ครับ
ในการอยู่ด้วยกันเป็นสังคม
ครับ
ทุกที่ก็น่าจะทำแบบนี้ได้หมดไหม
อ
มันก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะที่แบบใครใครก็น่าจะทำได้
ื ม
ถ้าเรารักได้นะรักแบบไม่มีประมาณจริงเราไม่ได้เลือกว่าพวกนี้พวกนั้น
อืมอืม
คนไทยเว้ย
อืม
เขมร
อืม
เนี่ย
ของกู
มวยไทยเว้ย
ของกู
ของกูเว้ย
<laughs> ของกูเว้ย
อ้าว
อ่าใช่ใช่
คือก็เขาเรียกว่าก็ขุดกันไปเรื่องประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ได้แต่เราไม่มีความจำเป็นต้องโกรธเกลียดเคียดแค้นกันนี่
อืม
แล้วก็มีความรักความปรารถนาดีเหมือนกันไม่เป็นไร
อืม
ให้เท่ากันนะเนาะว่าคนเหมือนกันอะ
อืมอืม
ใช่
ไม่ต้องแบ่งแยกว่าเป็นชนชาติไหนไม่ว่าจะ
อืม
อ่า
เป็นมวยแบบไหน
อืม
ชาตินี้เราเป็นชาติที่สูงส่งกว่า
อืม อืม
นี่มันโว้ยเคยเป็นทาสอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเรามีความเมตตาแบบไม่มีประมาณ
อืม เท่าเทียมกันหมดเลย
เป็นอปมัญญาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
อืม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 
มันเท่ากันหมดทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่ามีปัญหานะ
อืม
อ๋อ
ถ้าเราแปลว่าเมตตาเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นสากลถูกปะ
อ่า
ผมพอเข้าใจแล้ว
ใช่
ทุกศาสนาทุกเชื้อชาติเมตตาได้หมด
มีความเมตตาเป็น
อืม
นะ
ปกติ
สอง
ครับ
ความเป็นจริง
สัจจะ
ฟังดูแปลกๆนะสัจธรรมสัจจะคือความเป็นจริงอ่ะ
ธรรม
มันต้องเป็นสากลเหมือนกันหมด
ครับ
เช่นถ้าทุกคนในโลกนี้เชื่อว่าฉันทำดีแล้วได้ดี
อืม
มันเป็นสากล
ครับ
ทำชั่วแล้วมันไม่ดีนะมันไม่ดีมันเรียกว่าชั่ว
อืม
อืมอืมอืม
เขาจะเอาอะไรมาล่อไม่รู้อ่ะเช่นทำชั่วตกนรก ทำชั่วแล้วเทพไม่รักอะไร
อืม
อ่า
ไม่รู้แหละ
ทำชั่วแล้วโดน
แต่ชั่วก็คือชั่ว
แต่ชั่วคือชั่ว
เทพแกล้ง
ชั่วคือชั่ว
ถ้าทุกคนคิดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องสากลได้หมดว่าทำดีก็คือดีนะทำชั่วคือชั่วนะ
อืม
มันจะเกิดความสามัคคีรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำอะไรดีๆนะ
อื ม อืมอืมอืมคือแบบเหมือนเป็นความสามัคคีในมุมมองเดียวกันเลย
ฮะ
ทุกอย่างเหมือนกันทุกคนก็จะพร้อมที่จะทำเหมือนกัน
นี่ผมมองอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเรื่องของความจริงก็คืออย่างง่ายๆเลย
มัน
ทุกคนหิวทุกคนก็กิน
ใช่
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบสากล
คือมันลงไปลึกไปกว่านั้นเช่นว่าการที่เราบอกว่าทำดีแล้วมันได้ดีแล้วถ้าคนไม่เชื่อ
อืม
อืม
ไม่เชื่อว่าทำดีแล้วมันได้ดีอ่ะ
อ่า
ถามว่าเขาไม่เชื่อ เขาตกนรกไหม
ผล
อาจจะไปตกนรก something
ไม่รู้อ่ะหรือว่ามีเทพองค์หนึ่งที่เขานับถืออยู่
สักแห่งหรือเปล่า ครับ
เขาบอกว่าทำดีแล้วมันไม่ได้ดีเว้ย
อืม
อืม
เอ๊ะ
โอ้
ถ้าไม่เชื่อนะเว้ยจะโดนสาป
งี้ผลลัพธ์ของการกระทำมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะพี่บี
น่ะ เละเลย
ใช่มันเออมันจะเละเลยแบบอย่างเช่นประเทศนี้อ่ะยกตัวอย่างแบบ ประเทศนี้คิดแบบนี้อีกประเทศนึงคิดแบบนึง
ใช่
การกระทำการตัดสินใจอะไรต่างๆนี่คือ
อ่ะเช่นง่ายๆเลยบอกว่าเทพเจ้าฉันบอกว่าฉันฆ่าไอ้พวกเนี้ยไม่บาป
คนละขั้วเลยนะ เออ
อ่า
มันก็เลยฆ่ากันอ่ะ
ใช่ ทำสงครามยึดพื้นที่ตรงเนี้ยแหละนี่
สงครามเลย
อ่า
คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราเราต้องแย่งชิงกลับมา
เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเชื่อในเรื่องที่มันถูกไม่ใช่เชื่อดิเราเข้าใจความเป็นจริงว่าคือทำดีก็คือดีฆ่าคนก็
อ่า
อืม
คือไม่ดี
อืม
อืม
ใช่ไหมการทำร้ายทำร่างกายกันมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
อืม
มันก็จะไม่ตีกันไง
มันก็จะไม่ตีกันอืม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 
เออโดยไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอะไรเลยใช่ไหม
ครับ ไม่เกี่ยวกับความเชื่ออะไรต่างๆเลย
อ่ะ ข้อที่3สิ่งที่เป็นสากลก็คือว่าความเป็นมนุษย์
ความเป็นมนุษย์
เป็นสากล
เป็นมนุษย์เป็นยังไง
มนุษย์อ่ะทุกคนน่ะทุกคนรักชีวิตตัวเองไหม
อืม
รัก
รักครับ
อยากกินอะไรดีๆใช่ป่ะ
ครับรัก ใช่
อยากมีคนรอบข้างดีๆถูกไหม
อืม
อยากให้ได้รับการช่วยเหลือถูกป่ะ
อืม
ทุกคนรักอยากมีความสุข
ครับ
เกลียดที่จะมีความทุกข์
อืม
อืม
นี่ทุกคนเป็นเหมือนมันหมด
อืม
ทุกชาติทุกศาสนาทั่วโลกเหมือนกันหมดเลย
ทุกคนมีความรักตัว
อืม
ถาเราเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนเหมือนกันหมดไม่ว่าคนนั้นจะดำจะ
เอง้
อ๋อ
ขาวจะสูงจะเตี้ยจะเป็นชนชาติไหนพูดจาภาษาอะไร
อืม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 
มีการศึกษาไม่มีการศึกษากินอะไรก็เหมือนกันเราจะมองว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันหมด
ครับ ครับ
เพราะนั้นเราฆ่าใครสักคนก็บาปเหมือนกันหมดไม่ได้
อืม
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 แปลว่าฆ่าคนชาตินี้ บาปน้อยกว่าชาตินั้น
อืมอืมอืม
อืม
เลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าเขามองไม่เห็นความเป็นมนุษย์ไม่มีความเป็น
เพราะ ใช่
ใช่
มนุษย์ในจิตใจ
ถูกไหมถ้าเขามองว่าคนคนนั้นคือมนุษย์เหมือนกันน่ะการกระทำทุกอย่างอ่ะมันเหมือนกันหมดดิ
เป็นเหมือนกันหมด
อ่า
แม้แต่ว่าเวลาเราจะทำอะไรกับใครอ่ะถ้าเรามองว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราอ่ะ เราไม่อยากทำอะไรกับตัวเราเองเราก็จะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นกับคนอื่นๆด้วย
อืม
ถูก
อืม
อืม
เห็นไหมมันก็จะเกิดอย่างน้อยไม่ตีกันอ่ะมันก็เกิดความสามัคคีกันนั่นแหละ
ครับ อืม